กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในช่วงทำทิวชิวๆนะครับ ตอนนี้เป็นแบบอะไรนะ
เป็นอะไรใหม่
เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้
จะตอกไหมมาเร็ว
ลืมไปละ อย่าเพิ่ง นี่ครับอุปกรณ์เราวันนี้เราจะมาทำไข่เจียวกันนะครับ นี่มีอุปกรณ์คืออะไรไม่รู้กับน้ำมันแล้วก็ไข่มาก
จะต่อใครเลยครับ
เรามาเริ่มวิธีทำกันเลย
อืมอุ้ยเละเลย
ตอกอย่างสวยงามมีเปลือกไข่ลงไหม
ไม่มีเม็ดเลยครับ อืมเม็ดเลย
เออเอ้ย
เมื่อกี้ทำไง
ไข่หล่น เร็ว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 
ไม่ตอก
เออมาแล้ว วันนี้อาจจะสั้นๆนิดหน่อยนะ
ฟิวฟิวฟิวยุบไปเอากระดาษทิชชู่มาเลยไป กระดาษทิชชู่แบบใหญ่
วันนี้อาจจะดูวุ่นวายหน่อยนะครับเราวันนี้จะมาทำไข่เจียวกันนะครับ อุปกรณ์คือต้องใส่ซีอิ๊วตาเด็กหน้าดำเฮ้ยหน้าขาวให้ถูกแล้ว เออ
มีประโยชน์แค่ต่อไข่
จิ๊บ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  ถ้าเกิดไม่มีอะไรพูดก็
ไปเอามาสิกระดาษทิชชู่อะ
เช็ดแล้ว
ไข่ฟองพะโนโชเชอ
นี่ ใครๆอาจจะเคยดูไข่เจียวนะแต่ของเราไข่เจียวแบบพิสดารของช่อง TamTawza gamer มันก็เหมือนกันนั่นแหละ เออเนาะ
กระดาษตรง
เออ ดูโฉมหน้าเชฟหน่อย นี่แม่ผม สวยไหมล่ะ ไปเทียบกับน้ำตาลได้เลยที่ไปกวนนางงามจักรวาล
ต้อง
โอ้ยโอ้ย
ต้องนะครับขอน้ำตาลด้วยนะครับ
อร่อยเลยหวานด้วยเอ้ยไม่ใช่ละ คนละน้ำตาลมาเราต้องจับภาพทุกวินาที ก็จิ๊บนะครับ ดูซิมันจะฟูฟ่องเราฟิวหรือเปล่า
น้องยาน้องยา
มาใส่ใส่มะนาวด้วยไหม เอาละเมื่อกี้เสียงแหบ กวนเสร็จยังครับ
ยังไม่ร้อน
ขออนุญาตตัดไปตอนที่มันร้อนเลยนะครับมาแล้วนะครับเทเลย โอ้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฟิวอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
ร้อน
ดูดูเฉยๆพี่ไม่เอามาบอก
ร้อนยังเนี่ยแม่เอามือออกหนีหน่อย แม่เขาเอามือหลบหน่อย มันก็จะเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชมน่ากินไหม นี่
ไปเลยบอกให้พี่ผมได้
เดี๋ยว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 วันนี้เราจะมาโชว์รายการกินกันเฮ้ยไม่ใช่แล้วอันนี้เรารายการแคสเกมแต่อาจจะไม่มีเกมมีแค่สามคลิปเอง แล้วเดี๋ยวค่อยบอกข่าวร้ายแล้วกันเนาะ โอ้โหเสียงซะน่ากินเลย ใครที่เห็นแล้วอาจจะทำแบบไข่เจียวแบบบ้านๆมันดีมันมันก็เราก็ทำได้แต่วันนี้เราจะมา
ทำไข่เจียวกิน
แค่ทำอาหารเฉยๆ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวไม่ใช่มันจะต้องใช้คู่กัน
เรามาเจอตะหลิวใหญ่กับเชฟ ผู้พิทักษ์จักรวาลโอ้ เสียงน่ากินมาก โอ้เสียงน่ากินสุดๆเลย ถ้าเกิดทอดเสร็จแล้วเมื่อไหร่มาดูกัน ใกล้สุกแล้วนะตอนนี้ หอมฉุยน่ากินเลยเสียดายกล้องมันไม่มีรูรับกลิ่น ไม่ ไม่งั้นนี่น่ากินหอมหวนอร่วนใจ เครื่องปรุงก็นี่นี่ อาจจะเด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 
โอ้ร้อนร้อนร้อน
นะครับ
เข้าไปครับ
ก่อนก่อนเราจะขึ้นนะครับหยุดก่อนนะครับต้องกดไลค์ก่อนนะครับกดไลค์ก่อนโอเค
ก่อนจะขึ้นครับ
กดไลค์ใช่ไหมครับ
กดแล้วจะขึ้นแล้วครับ
กดแล้วนะเดี๋ยวจะขึ้นแล้วนะครับ กดไลค์ก่อนครับก่อนจะขึ้นกดไลค์ยังครับ กดยัง ถ้าเกิดกดแล้วเราเอาขึ้นกันเลย อือหือ
จานยังเทียบไม่ได้นะครับ
อือหือใหญ่กว่าจานอีก ไปเตรียมข้าวเปล่ามา พนักงาน ให้ค่อยๆนะ มา เรามาดูกันว่าเวลากินมันจะเป็นยังไงมาแล้วตอนนี้จะจัดเตรียมของมาแล้วครับมาเรามาดูกันตอนโปะบนข้าวมันจะเป็นยังไงปิดฉากสุดท้าย ซอสมะเขือเทศ ลงเลยครับ ออกบอนี่ ออกบอนี่
จะถึงแล้ว
จะถึงแล้ว ตอนตอนนี้ทหารของเรากำลังโดดร่อนนะครับแต่บอสเบอร์คอสตอนนี้เรากำลังโดดร่อนครับ เร็วเร็ว ระวังระวังมันหกใส่ตานะเมื่อกี้จะหลุดออกมาแล้ว
อืมเค็มมาก
โอ้เสร็จไว้ก็เสร็จ ขี้มือ
มานะ จุ๊บจุ๊บโอ้โห
อ่า
เดียวครับ
ออกมาเป็นโมจิเลย สำหรับวันนี้เราแค่จะมาทำกับข้าวแบบบ้านๆให้ดูกันเฉยๆนะครับสำหรับวันนี้ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe และกระทืบไลค์และกระทืบ sub ให้มันตายไปข้างหนึ่งเลย
มาดูครับ
สำหรับวันนี้กดแชร์ก็ได้นะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ